สวัสดีค่ะทุกคนเพิ่งกลับมาจาก ย่างกุ้งนะคะ ลงเครื่องอาบน้ำแล้วก็มาทำคลิปเลย เล่าสรุปเนาะ3 วัน 2 คืนหลายคนกังวลแหละว่ามันมีเคอร์ฟิวมันมีสถานการณ์ที่ ไม่ค่อยจะสู้ดีนักที่ย่างกุ้งแม่บอยไปทำไม เช็คแล้วก่อนไปนะคะว่า
นี่พวกเธอนี่ลูกทัวร์แม่บอยที่ทุกคน
สถานการณ์มันปกติเพียงแต่ว่าเขาก็ป้องปรามเอาไว้ก็แน่นอนหลายคนก็อาจจะกังวลแล้วแต่ว่า
ร่วมกันรวมมีความสุขมาก
พี่บอยไปมาเนาะ3 วัน 2 คืน
วันนี้เรา
บรรยากาศไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลเลย ไม่ได้น่ากลัวเลยนะฮะแล้วก็ ไปผับมาคืนนึง อีกคืนนึงก็ตะเวนเที่ยวขับรถนั่งรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อายุเป็นร้อย
ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ไปย่างกุ้งแล้วก็มีความสุข
กลางทางเดิน
ที่สำคัญก็คือสะอาดสะอ้านมากนะคะการบริหารจัดการเมืองไม่ได้ไป 4 ปี
แล้วก็มีของอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าแหล่งที่ถามฝรั่งว่ายน้ำที่
มันดีกว่าที่คิดเยอะมากนะคะแล้วก็
ร้านออก
ถนนพัฒนา
ร้านเขาก็จะน่ารักนะคะตกแต่ง
ห้างสวย
ร่วมสมัย
ผู้คน น้ำหมากที่เคยบ้วนกระจายสีแดงๆแทบจะไม่เห็น
ไม้
ขยะในเมืองอะไรเงี้ยดีนะในย่างกุ้ง
รักมากเรามารอตรงนี้เลยนะ
ก็คือดีไม่เห็นแล้วนะครับ
เนี่ยไปแล้ว
ไปเที่ยวไหนบ้าง แน่นอนไฮไลท์ก็คือการ ไปขอพรเนาะ พระมหาเจดีย์ชเวดากองพี่บอยเกิดปีมะเมีย ก็ตั้งใจเลยไปทุกปีนะ ก็โควิด 3-4 ปีก็ไม่ได้ไปแล้วก็มาปีนี้นะคะ
ฮัลโหล Good morning ชเวดากอง
มีความสุขมาก สวยมากคือ 4 ปีที่แล้วจำได้ว่าไปเนี่ย
บวชนะคะ
องค์ยังบูรณะอยู่เนาะก็จะมีนั่งร้าน ที่เป็นไม้ไผ่ แต่ว่าครั้งนี้ไปเนี่ยองค์สวยงามมากๆเลย ก็มีความสุขอากาศเย็นนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากขอพรชเวดากองแล้ว โดยรอบของ เจดีย์ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของคนท้องถิ่นด้วยเนาะอย่างเช่นแม่ยักษ์ อันนี้แม่บอยก็ไปก็ขอพรท่านเนาะแม่ยักษ์คติหรือว่าความเชื่อก็คงจะคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณบ้านเราที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา อยู่ที่ฐานของพระพุทธชินราช แม่ยักษ์ก็อยู่บริเวณ เจดีย์ชเวดากองนี่แหละ แล้วก็ ไปบูชาพระอุปคุต
คนพม่าเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในแง่ของ
พระศิวลี นะคะ
ความร่ำรวยนะคะแล้วก็สมหวังเพราะว่า
รวมไปจนถึงพระกลับบ้านก็คือพระพุทธรูปทองคำที่
สุดท้ายท่านก็กลับมาที่เดิมขออนุญาตนะคะ
อังกฤษเคยยกไปอยู่ที่ลอนดอนนะวันที่
อยากให้เห็นความงามใกล้ๆสวยมากเลยเธอองค์
มาเป็นเมือง ล่าอาณานิคมของเขาเนาะวันที่พม่าตกเป็นเมืองขึ้น
สวยจริงๆเขาจะป้องกันเอาไว้เนาะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า
แล้วท่านก็ได้กลับมาประดิษฐานที่ ชเวดากองนะคะก็องค์นี้สวยมาก
เป็นพระทองคำก็มีคุณค่านะเดี๋ยวพี่บอยจะขออนุญาตซูมเข้าใกล้ๆ
หรือ ได้ไป ขอพร เทพต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบก็มีความสุขนะอันนี้คือ
นะคะนี่ค่ะองค์พระคลั่งโอ้โหสวยงามมากนะคะเป็นพระทองคำ
ที่ชเวดากอง นอกนั้นก็ยังไป
ที่
ขอพร พระทันตธาตุก็คือฟันของพระพุทธเจ้าที่ รัฐบาลอินเดียมามอบให้กับรัฐบาลพม่า ไปเจดีย์กลางน้ำอันนี้หลายคนอาจจะเห็นภาพบ่อยๆเนาะเจดีย์กลางน้ำที่เมืองซีเรียม คนน้อยสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลยนะคะก็
นามว่า
เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเนาะนั่งเรือ
ขออะไรเขาบอกว่าจะได้ในสินค้าชาวพม่าก็มาทำบุญกันเยอะเลย
อากาศดีนะคะแล้วก็ทานอาหาร อร่อยทุกมื้อโรงแรมก็นอนดีมากนะคะนอน5ดาวอาหารก็5ดาว หลายคนก็ที่ไปด้วยก็ชื่นชมนะบอกโอ้พี่บอยจัดทัวร์ดีมากมีความสุขมากอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำธุรกิจ ทัวร์ทริปนี้มันเกิดขึ้นจากการที่อยากจะไปเที่ยวกับบรรดาแฟนคลับนี่แหละ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็จองกันไปเนาะ30คนแล้วก็มันก็มีข่าวเรื่องความไม่สงบในประเทศมีการรบกันทางตอนเหนืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการประกาศเคอร์ฟิวในย่างกุ้งมันก็เลยทำให้หลายๆคนกลัวจาก30ก็เหลือ10กว่าเท่านั้นเองที่เดินทางกันนะคะแล้วก็เป็นคณะเล็กๆแต่ก็อบอุ่นก็ถ่ายรูปกรุ๊ปได้อะถ่ายรูปไม้เซลฟี่ที่เป็นกรุ๊ปได้ ก็ happy มากๆเลยนะคะแล้วก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเมื่อกี้ลืมเล่าก็ไปพระธาตุมุเตาด้วยเนาะ ไป ขอพรพระธาตุมุเตาอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับ
มากเลยนะคะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพราะท่านก็ ไปเติบโตที่นั่นแล้วก็ ทำบุญนะขอพรที่พระธาตุมุเตาเช่นเดียวกับ สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาก็มีความเชื่อความศรัทธาใน พระพุทธศาสนาตอนอยู่ที่หงสาวดีหรือพระโคนะหรือว่าเมืองมอญ ก็ไปบูชาพระธาตุมุเตาเนี่ยเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดของเมียนมานะคะ114เมตร114เมตรสูงมากเคยโดนแผ่นดินไหวยอดหักลงมาเนาะแต่ว่าไม่ตกถึงพื้นคนก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าไปแล้วไปขอพรเนี่ยชีวิตก็น่าจะ ดีเหมือนว่าถ้าวันที่เราตกต่ำก็อาจจะขอให้ บารมีบุญของ มหาเจดีย์มุเตาเนี่ยไม่ได้ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยค่ะตกถึงพื้นคือไม่ตกก็ไม่ตกต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วพี่บอยก็รู้สึกว่า มันก็ดีเหมือนกันเนาะเป็นการเที่ยวที่ ไม่ได้ทำงานประจำแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีความสุขมาก ไม่กังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะก็เก็บภาพมาฝากแล้วก็มีโอกาสได้ไป ดื่มกาแฟอเมซอนที่ จังชั่นพลาซ่าซึ่งตั้งอยู่ที่ตรงข้ามตลาดสกอต รสชาติดีนะคะแล้วก็อยากกินกาแฟก็ไม่รู้จะกินร้านท้องถิ่นร้านไหน ไกด์ก็พี่บอยมีอเมซอนสนใจไหมเนี่ยก็ดีก็ไปทานนะราคาก็ แพงกว่าเมืองไทยนิดนึงอะแก้วหนึ่งประมาณ 7 80 90 แล้วแต่เรทเงินเนาะเกือบ100อะค่ะ ก็ไปกันก็เป็นช่วงเวลาที่ มีความสุข มีคนถามเนาะพี่บอยไม่กลัวเหรอไปยังไงบ้างอะไรเงี้ยราคาที่ไปเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจ ท่องเที่ยวไม่ได้ทำธุรกิจทัวร์ พี่บอยก็ได้เที่ยวกับทุกคนก็ถือว่าเป็นความสุขนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่ไปทริปกับพี่บอยครั้งนี้ น้องๆที่ไปทริปกับเราครั้งนี้ เป็น 3 วัน 2 คืนที่มีความสุขเนาะดูจากรอยยิ้มของหลายๆท่านได้ ขอบคุณนะคะ นี่คือการรวบตึง 3 วัน 2 คืน อยู่ในคลิปนี้นะคะ
happy ไหม
Happy มากเลยทริปนี้ บริการดีมากเลย กินอาหารอร่อยทุกมื้อ
เลิศ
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 กินหรูอยู่สบายครับ กินหรูอยู่สบายมากับพี่บอย
น้ำหนักขึ้นแล้ว
ถ้าให้พูด3คำอะเนาะจะพูดว่าดีที่สุดค่ะ
จ้า อืม
+1
โอ้โห
แน่นอน เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณคุณบอยด้วยค่ะ
ดีใจได้เจอทุกคนดีใจได้เจอทุกคน
ขอบคุณคุณบอยค่ะ
ใครว่างไปนะจ๊ะใครว่างไปนะจ๊ะทริป
ดีใจได้พาทุกคนเที่ยว
ใคร
ค่ะ บ๊ายบา
นี่ใครว่างนะทริปหน้าพลาดไม่ได้นะ
ย สุดยอด
แล้ว อยากให้ทุกคน รอดูว่าพี่บอยจะชวนไปเที่ยวไหนอีก ตอนแรกก็ อยากชวนดีหรือไม่อยากชวนดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็กลัวว่าไม่มีคนไป แต่ว่าก็ไปครั้งนี้ลูกทัวร์แม่บอยเนาะใช้คำนี้ หลายคนก็บอก พี่บอยพาไปอีกสิอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูว่า เราจะไปที่ไหนยังไงกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฝากแชร์ด้วย พี่บอยตั้งใจจะ นี่แหละ แนะนำพม่าหลายคนเคยไป แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเนาะ ร้านอาหาร แม่ค้าแม่ขาย ทัวร์ก็ฝากมาบอกนี่แหละว่า มันไม่ได้รุนแรงอะไรตราบใดที่สถานทูตไทยในย่างกุ้งยังไม่ประกาศว่าคนไทยห้ามมาก็ไว้วางใจได้นะ แล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวเขาก็เช็คความปลอดภัยตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ความกังวลที่หลายๆคนกังวลก็อาจจะ เบาๆลงได้เนาะ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณจากหัวใจค่ะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ ฝากแชร์เนาะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่บอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ